นะครับ ผมนายปรัชญาบุญเรือง
นี่เกี่ยวอะ
วันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจร
คุณ บอลมาเล่นมัน
เนี่ย
กลับทางหมุนมอเตอร์3เฟส
ใช่ไหม
jogging โดยใช้ PLC นะครับ
เอามา
กี่โปรแกรมนะครับ
2-0แล้ว
A 1 B 1 E E
จำได้มาตลอดเบื้องต้นไม่อะไร
A X W X
เรียนอยู่ครับ
0 E A
อันนี้ใช้นี่
W X
หนึ่งสองสาม
1 E A
ครับ ผมวัชรพล หนึ่งแก้ววันนี้มาต่อวงจร กลับทางหมุนมอเตอร์หนึ่งเฟสครับ
E
ไม่คีย์โปรแกรมครับ เดียว
กูลำหน้าสวยหรอก
แฟนบอลแอบไปเล่นดันยิงเข้าเฉย เลโอนี้ ก็คือเบียร์
พี่ไม่ให้ชนะหรอกนะ
อ๋อ
จริงอ่ะพี่มันง่าย
ของจริง ได้ยอมกันนะบอล
ไปก่อน
แต่ของไปวางบ้านเนี่ยเป็นพีเอเย็น
เห็นปะมันแค่กี่สองมา
มันต้องใช้กี่แต้มมาถึงตาย
บอลเข้า
9 E A
กัน ใช้กี่แต้ม
ไปที่สามเหรอ
ใช้กี่แต้ม
E
โอ้
แล้วมันวิ่งนี่
ไป A
แฟนบอลเอ้ยไม่ใช่
ใช่ครับ ไปห้องครับ
ตัวเก่า
เจ้าอะไร
ทางงงอ่ะ
ก็เราหมูเดียวกันไง เนาะน้องบอลมีเบอร์เนาะนี่มีเบอร์ หนีใส่ก้อยเหีย
โก้งเห็นหรอวะ
ใส่ก้อยเหียรู้บ่
ว่าสี่ป่อน
เชี่ย
โอ้แม่ง
เจ๋งว่ะ
วันเดอร์สัน
ต่อวงจรก็
วันเดอร์สาม
เดินสามข้อคิง
มา
คนจะได้เหรอ
โอ้บะโดนเสียออก โอ้1-0แล้วบะ
คุณลุกขึ้นมา ขึ้นมาเลยก่อน
กองหลังนี้ทำไมครับคุณ
ทำไร
โดนไปดิกองหลังนี้แล้วไหม
นี่เดียว ช่วยโดนสองหมดเลย ก็มาคือแบบเนี้ยสาย สีถ่ายจะเป็นสายแล้ว
เนี่ย
ไม่ต้องห่วงที่อย่างเงี้ย ฮะ สีถ่ายว่าจะเป็นสาย สว่างกว่า
ฟ้าอะไรล่ะเปิดกล้า4-2แล้วป่ะ
บาบาก้ามาก้า
หมาจ้าหมาจ้า
หมาเกินเนาะ
เอาไหน
อยากบัก
คุณยังมาเป็นหรอ เดี๋ยว มาขึ้น
โอ้แม่งเล่นยากครับ
สายนี่โยงเขาเลยนะ
ฮะ
สาย SWC เนี่ย
เนี่ย
ตัวอื่นขึ้นเนาะ
มึงต่อของมันไง
เออ
มึงเปิดรันไง
ตัวอื่นขึ้นเนาะ
เนี่ยคือ อันเนี้ยมาคือ
ตัว SWC นะ SWC เนี่ยสายมันเข้าสวิตช์นะ
นี่
สายมันไป X2 เนี่ย
ที่ไหนที่สองอ่ะ
ไอ้สองอ่ะ
เออสายที่มันไป X2 นะ
ขึ้น
เออสายนั่นนะ
ทำไมอ่ะ
ปกติจะรู้สายนั่นนะเออ
เออสายนี่เปลี่ยนอ่ะ เนี่ยไอ้นี่ว่าสายเนี่ย
ต่อ
เนี่ยมันตอนนี้ ไอ้คิดว่าไม่ตอนตรงนี้นะเพราะว่า มันดูจะตายแล้ว
ให้กับดูชะตากรรมมันได้หักหัวมัน
น้ำมันตายมัน
มันดูจะตายจริงอ่ะป่ะ
เนี่ยนะบัตร
กูวิ่งมาเหรอบัก
เร็วๆครับ
แม่นได้โอ้โหเนี่ยรู้แน่
ไม่สองหรอ
ฮะ
ไม่สอง
เออจริงๆไม่สอง
เอา กินเลยกินร้านเลย
ว่า
แล้วส่ง
นี่
เออใช่
เอาไปหน่อย
ต่อกำลัง
หาหนึ่งเข้า
ได้อยู่ลง
หนึ่งเข้าสองสองเข้าหนึ่ง
เบอร์ได้
เบอร์
กำลังเนี่ย แล้วกำลังอะไรนะ
เบอร์
ถามว่า ถ้า
ครับ
ถ้ากลับหลังนี่มันอย่างละหนึ่งเข้าสอง
1 1 1 2 2 3 3 1เข้า1 1เข้า3 3
สาม
3เข้า1
สาม
ใช่
โอ้
1 3 1
1 1 3ไม่ตัวเดียวอ่ะ
หนึ่ง
1ก็3กับ1ก็3ครับ
1 3 3 1
หนึ่งกับสาม เหรอ
มันเหมือนนะ
เป็นไง
นี่เหรอ
สามอัน
สามแม็กแรก
แม็กเล็กอ่ะ
อ๋อเนี่ย
เออ
1 3 3 1
แล้วก็ต่อสามให้ไปหนึ่งครับ
ต่อ3แม็ก1ไปหา3แม็ก2เอ้ย1แม็ก2ไง
ถ้าเหลือหนึ่งกับสาม
3กับ1
สาม
1แม็กสอง
หนึ่ง
แล้วก็1แม็กสามหนึ่งแม็กสองกันสามแม็กสอง
หนึ่งหนึ่ง
สามแม็กสอง
จะลืมนิ้วตอนนะ
ต่อเท่าไหร่
ดีหนึ่งเมตรนี่
อ๋อเดี๋ยวตอนเข้ากลางนี่นะ
อ่า
เสียงมันน่ากลัว มาเดี๋ยวเราด้านล่างนี้แล้วนะครับ ด้านล่างนี้อะไรครับ
12
เดี๋ยว
1221
กำลังต้องลุงนี่ใช่ไหมครับ
หนึ่ง
1221
1221แล้วก็ 123
133
12
2
ฮะ 12
กินยุดหรอเนี่ยเรียนมันเหมือน
ครับเบอร์ไหนครับ
ได้หรอวะ
9 7
สายมันบดีตัวหนึ่ง
960ครับ294โอเคครับผม
จดหวยอ่ะ
เป็นยังชื่อเลขว่า
ซื้อหวยใต้ดินอย่าง
มา
กำลังได้เลยเหรอ
เอ๊ะ วันเสาร์ได้ไปจำเบอร์ตัวเฮีย ลองมาทำไม
มาสอนนี่กัน
โอนเพิ่มไปหน่อย
แล้วมัน
น่าจะไปจำเป็นแล้วอ่ะสุด
ศึกษาเดี๋ยวอาทิตย์ เนี่ยจะให้ละ ศึกษา
มันมีได้เรื่องมาได้ในวันนี้นี่
เออวันนี้มันพฤหัสดีวะ
อืม
อีเวนต์ไหมเข้านี่มันเนาะ
เข้าสามเนาะ
อืม132231
ใส่สูงนี่มันบอกว่าใจ สีแดง
นี่มันดีก็
ดีดี
อันตรายนะ
ปกติ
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 ว่าจะโดนอย่างไม่เบียด
อืม
ไม่เนาะ
อืม
เออเออ
สาม
รวดสอง
อ๋อลิงมาลิงโทรศัพท์ไปญี่ปุ่นเลย ยังหูทีมีรังเหมือนกันลืมหมด
เอาไปเลยไปเจอคนซุปน้องสาวแล้วติ้น
บุหรี่จัดอะบุหรี่จัดอะ
ตั้งแต่ของเปิ่นนะปะ
เออถ้าเปิดซิม
บุหรี่ของเปิ่น ตั้งแต่ของเปิ่นอยู่กับบุหรี่แล้วนะ
บุหรี่เกิน
นี่เอกศูนย์อ่ะ
อืมนั่น ศึกษา
เพื่อนทำสิ่งแต่แบบเฮ้ยมึงเจ๋งยังว่าฮาร์ดอ่ะชมเหมือนกัน ผัวเป็นบะตังกับบุญแล้ว แต่อันตีจะแบบมันกำลังใจกันน่ะ
หาใส่ ทิ้ง
อยู่บ้านก่อน
เบียร์
เออสั่งแล้วเรียบร้อย
วีวิวอย่าง
มันไม่หวานแล้วได้หวาน
นะครับ
อ่าแล้วไม่รู้ได้
อืมแตก
U V W
เออ
แล้วก็
ไม่มันฝึกสอนเนี่ย แล้วมันต้องอีแต่ละเวลาคนมุนแต่ต้อง
กินหน้าก่อน
วู้
ตั้ง
วู้วู้
ไม่ขนาดโอเคขอบคุณครับ
E W
อ๋อถ้ามันเลย ไม่ได้มันเดี๋ยวไปไม่พอ
เกี่ยวยางขวางเลยนี่
ครับครับครับ
นะครับจะเสร็จแล้วนะครับ
งูก็ไอ้
อันนี้ต้องจำเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
หืม จำกัน เออมัน
ใจจำเหรอ
我们是โอ้เนียวนะเมือง
จำ
นี่นะครับ
ไทยกัน
มิเตอร์เช็คก่อนนะครับกลัวเพิ่งเหมือนกันนะครับ
อ๋อนี่อยู่เช็คก่อน หมดเลย หมดเลยเออ
我们是
เปิดร้าน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบ๊อบเดี๋ยวได้เกรด3นะครับไม่เอานะครับ
มันจะดีไหม อ๋อเอาละมันมาครบวงจร
ขึ้นก่อน
x 0เออเดี๋ยว
นะฮะกดนะ
จะเป็นยัง ต่อไป ขึ้นไปดู
ไฟไม่มานะครับ
ลายไม่ขึ้นนะครับ
ขอเลยครับผม
คนสองไม่ขึ้นคนสามขึ้นนะครับสายเที่ยนี่ดี
ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ใจสายนี่อยู่แล้ว
เออหายใจผมสาย
หนึ่งไฟผมมาครับ
เท่าไหร่
หาใจสายเก่ากับทิ้งหมดเลย
มูแล้วแต่ว่ามันคนละส่วนอย่างเงี้ย บางอันมันเกิด มันยิงซุ่มอ่ะ เก็ตป่ะ
ยืดเป็นกันได้หรอ
เพราะว่าสายกับบี
เช็คเสร็จแล้วนะครับเดินมอเตอร์นะ
ไปทิ้งที่จำความสามารถนี่นะ
อ๋อความสามารถเออมา
ครับ
ได้ระวังสายไปปั้นกับ
เฮ้ยกับมุน มุน ฮาดกันได้ฮาด
นะครับ
มาเนี่ย
อัญญารุดบะ มันมีอะไร
มันอยู่ฮันอ่ะ มันอย่างละออกจาก Y24 มาเข้าคอยสองตัวละ
นี่นะครับ
แล้วเนี่ยอะไรต่อ
นี่นะครับกลับทางหูนะครับขอบคุณครับ